มาค่ะระบายสีต่อเลยค่ะ ลูก ดูทางด้วยค่ะ baby มีดิโพโดคัสด้วยเหรอ เหลือคิดแต่ดียังไง
ไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป
โอ้
ไป
The bun, huh? The bun. You still cooking? You still cooking? Oh, this is for daddy? ขอบคุณค่ะ Yummy. You're not so good at cooking. You're not so good at cooking.
อร่อยไหมคะ
นามิกี่ก้อน
ให้หมีปิดกล้องเหรอคะ อ๋อไม่ให้ถ่ายเหรอคะ อ๋อไม่ให้ถ่ายโอเคค่ะ ไม่ถ่ายแล้วนะคะ โอเคไม่ถ่ายไม่ถ่าย
Which one?
บ๊ายบาย
Train. When I say train. Train. Train.
ก็มีมา
Okay. Train.
แก
Get tractor. Did I say tractor?
วิก
Good girl, tractor.
แก
Get tractor.
มาม่า
Okay, horse ride.
บ๊ายบาย
Good girl. What is this one?
ปอง
Balloon. When I say balloon.
จะไป
Balloon.
มามูวา
บอลลูนอะไรคะ รูปอะไรคะ
Oh.
เอง
บอลลูนสีแดง
Wow.
แล้วมีบอลลูนอะไรอีกคะ
กำลังกินเก๋า
บอลลูนสีเขียว
กำลังกินตาลู
มีบอลลูนสีชมพู ด้วย
Pink balloon too. What else? What is this one?
รอ
Yacht. That's a yacht.
รอ
Good girl.
อุ๊ย อันนี้อะไรคะ อะไรคะ
บาบา
Good girl.
รถบัสใช่แบบที่ luna นั่งไหมคะ
Bus.
นั่ง
What is that? What is that?
บกันดา
Good girl. Garbage truck. Luna say garbage.
บาเบะค่ะ
Good girl.
What is this one? Turtle. What color is the turtle? Hmm?
มารีวิวเกี๊ยวก่อน เกี๊ยวป่ะ
โอ้โห Ferrari.
ดูทางด้วยลูก ดูทางด้วย
นี่ไง
อ๋อต้อง luna ต้องทำอย่างนี้นะคะ
ระวังกระเด็นใส่น้องเวลานี่ไง
<laughs> พี่
อ่ะทีนี้น้องคุณจิ้มใหม่จิ้มใหม่จิ้มให้น้อง
คุณลองแบ่ง luna บ้างได้ไหมคะ
luna ใหม่ จิ้มให้น้อง luna
แล้วทำยังไงคะ
สะบัดสะบัด สะบัด
ระหว่างข้างบน
อ่ะสะบัดแรงๆค่ะน้อง luna บอกน้อง luna สะบัดยังไงคะนี่ไงมาแล้วเห็นไหม
You had fun? You had fun?
มาค่ะระบายสีต่อเลยค่ะ
มีอะไรบ้าง
ไปไหนคะ
ไป ธุระ
ไปธุระ
ไปกันงานที่ไหน
ไปทำงานที่เชียงใหม่เหรอคะโอ้โห ไปกับใครคะ
ไปกับป๊าป๊า
แล้วใครอีกคะ ไปแล้วเหรอคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย ไปไหนคะ ไปธุระ
ขา เอาน้ำอะไรไหมครับ
หากเกิดการถูกปล่อยของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่านจะตกลงมาโดยอัตโนมัติดึงหน้ากากลงมา ไหนมีโพโดคัส มีดิโพโดคัสด้วยเหรอ นะมีด้วยเหรอคะ
Turn right. Go. Step. Yes, steps. Step. Step. That's it. Good job. Working for daddy. อยู่นะโอ้
ตัวนี้นะครับจะเป็นหนังสือของเมนู room service เมนูอาหารนะครับผมตัวด้านนอกนะครับ
ครับ ดูนะคะ ดูนะคะ You like it, huh? Let you drink. You like it? You like it? You want some more? Okay. Let's go now.
แล้วนะ ไหนคิดคิดเสร็จดิ คิดคิดเสร็จดิยังไงคะ
Kiss daddy. Kiss daddy.
แล้วนะคิดคิดเสร็จดิยังไง
เดินอุ้มมาแล้ว
บ๊ายบายนะจ๊ะ แน่นอน
จุ๊บ
Whoa, we're going downhill.
ลูน่า
We're going downhill.
ปวดจ้า
This way.
แม่บอก
Elephant here. Luna, there's baby giraffe. Can you see? Come here. Daddy baby giraffe.
นะ
โอเคโอเค luna
luna บอกว่าอะไรนะคะ
ถ่ายรูปกันนะ Christmas. Does me look like Merry Christmas?
ตัวเล็ก
Hey. Hey! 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 Banana! Hey! Hey! Hey!
บ๊ายบายบ๊ายบาย